อันยังสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ มาเจอกันในช่องของ GhosttyKung กันอีกเช่นเคย ในวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนคงรู้แล้วนะคะว่ามีตัวละครใหม่เข้ามานั่นก็คือ Malco และก็ เพรอส เพโร นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกไว้ก่อนว่าอีชันคิดผิดมากที่สุ่มตัวละครนี้นะคะ คือแบบมี 1,000 เพชรแล้วก็เหลือตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ2เหลือแค่2เพชรแกกับอีก 1,467 บาท คือแบบโอ้ my god คือไม่มีนางไม่มีการันตีใดๆนะคะ หลายๆคน คิดดีๆก่อนที่จะสุ่มนะคะ คือนางเป็นตัวโหดตัวแรแต่ว่านางได้ยากมากๆนะคะ คือแบบฉันสุ่มแค่2แบบได้แค่2ตัวแก คือแบบโอ้โห ได้ยากมาก มาเรามาดูกันดีกว่านะคะ เกลือเด้อเธอระวังนะ มา วันนี้เราจะมา เล่นตัว เพรอส เพโร กันนะคะ นี่เรามาดูในส่วนของ skill แรกกันดีกว่านะคะ skill แรกชื่อ Candy Maiden นะคะ ซึ่งอธิบายง่ายๆเลยอะ skill นี้นะคะจะทำให้คนติดสถานะเคลือบน้ำตาลนะคะทำให้ขยับไม่ได้เนาะแล้วก็มันจะมีเครื่องลงทัณฑ์ที่อยู่ตรงนี้แหละ มันคว่ำลงมาอีกทีนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะแก ส่วน skill 2นะคะ คือท่า Candy นะคะ นางก็จะพุ่งตัวไปข้างหน้านะคะ คนที่ผ่านท่า Candy ไปเนี่ย จะติดสถานะเคลือบน้ำตาลเนาะประมาณนี้นะคะ อธิบายแบบคร่าวๆเลย นี่นะคะแล้ว skill แรกนะคะ มันจะอันนี้ด้วย ลด cooldown ด้วยนะแก ถ้าเราตี3ครั้ง หรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Candy นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยย่นระยะเวลาของ skill 1นะคะ 30% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 15% นะคะ แล้วก็มีการช่วยลดความเสียหาย 30% นะคะ เมื่อโดนศัตรูโจมตีแล้วก็มีเลือดน้อยกว่า 50% ของพลังชีวิตเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะแก มาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมเลยดีกว่านะคะ เลเวล 60 นี่แหละ จะเจอเลเวลอะไรก็ช่างมันเอา60นี่แหละ เงินทุนมีเท่านี้แก คือแบบโอ๊ยเค็มมากเจ็บปวด มา เข้าเกมมาแล้วจ้า มาดูทีมเรากันดีกว่า โอ้โห โอเค ประมาณเลเวล 70 ขึ้นกันเนาะ ยกเว้นเรานะคะ เรา 60 เงินทุนไม่พอ โอ้โห แกเลเวล100 180 ขึ้นนะแก ตอนนี้ฉันว่าต้องเละแน่เลยอะ แล้วคือแบบเราเลเวล 60 ด้วยอะ แล้วคือแบบอัพอะไรยังไม่เต็มอย่างเงี้ย อัพขั้นยังไม่ถึงขั้น1เลยอะแก เงินหมดค่ะ เงินทุนหมด ดึงธงปรึ๊บ ฉันจะได้ใช้ skill ไหมเนี่ยอาจโดนต่อยตายก่อนแน่เลยอะหอยทากไป นี่เห็นไหมมีคนติดสถานะเคลือบน้ำตาลด้วยใช้ skill บัว เรียบร้อยจ้ะบอกเทงตามที่คิดจริงๆด้วย อ่ะไม่เป็นไรเราเอา ulti มาก็ได้แก นี่นะคะ ulti เราก็อยู่ขั้น1เลเวล70เนาะ อ่ะ ไป let's go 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 หัวโขกนี้ปึ้ง เจ็บเจ็บกันระนาวค่ะควิดเลยพุ่ง ปึ๊บอุ้ยปิว เอาเซเอาเซ ตัว ulti ฉันโหดนะแกอย่าลืมเด้อ มาใครอยู่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ทีมเรา อุ้ยเอาอีกแล้ว เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้าเรียบร้อย เลเวล100แกใครจะสู้ได้อ๋อ อ่ะไปหอยทาก ปรึบนี้คือแบบมันจะทำให้ติดสถานะเคลือบ candy ใช่ไหมแกแล้วก็จะไม่มีการล้มเด้อยกเว้นว่าจะโดนตีหลายๆครั้งนะแต่ว่าเราทดสอบแล้วเนาะแล้วเวลาถูกเคลือบด้วย candy เนี่ยแล้วเราตีหลายๆครั้งแบบเป็น candy เคลือบน้ำตาลเรื่อยๆอ่ะคือแบบศัตรูแทบจะไม่ล้มเลยนะแก คือแบบฉันตี 4-5 รอบอะคือแบบแทบจะไม่ล้มเลยอะหรือว่ามันฟลุกวะ ไม่รู้นะแต่ว่าเราตีไม่ล้มจริงๆอ่ะมาเลยนี่ยิ่งที่แคบๆอ่ะเราจะได้เปรียบมากเลยแกเพราะว่ามันจะทำให้เคลือบน้ำตาลเนาะนี่เคลือบน้ำตาล ตีค่ะตีตี ตีตี คือแบบดูกิ๊กก่อยมากเลยไอ้แกฉันดูกิ๊กก่อยมากเลยอะเลเวล60อ่ะเคลือบน้ำตาลเร็วๆ เรียบร้อยนะคะให้เพื่อนจัดการเราหนี ดึงดึงหนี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  แต่ระยะ cooldown แบบค่อนข้างที่จะไวนะสำหรับ skill 2นะคะ skill 1ก็อย่างที่บอกเนาะอุ้ยอุ้ยไม่โดน skill 1ก็อย่างที่บอกเนาะว่าตี3ครั้งน่าจะลด cooldown นะคะแล้วก็ ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยเนาะเราจะไม่ยุ่งกับตัวนี้นะคะเราจะไม่ยุ่งกับโรเจอร์เนาะแกเลเวล100ใครจะสู้ ดึงธงก่อนนะคะ ให้เพื่อนยื้อไปเนาะเราก็จะดึงธงก่อน ปึ๊บทันไหมเนี่ยแก20วิเอง ตัวอะไรโอโดฟามิงโกหัวโคกเรียบร้อยตายสิคะ อุ้ยไม่ทันน่ะแกไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาไม่ทันช่างมันเถอะเรามาทดสอบเฉยๆให้ทุกคนดูนะคะตัวนางดีเก่งนะแกแต่ว่าสุ่มยากเกลือค่ะกาชานี้เกลือค่ะ คือถ้าใครอยากได้อ่ะขอแนะนำว่าไปสุ่มแบบการันตีดีกว่าเนาะ จากประสบการณ์นะคะขนาดพันเพชรยังได้แค่อย่างละตัวแกโดฟามิงโก้60กับอันเนี้ยกับเปโรสเปโรแค่60อะแก คือแบบเกลือมาก แต่ว่าตัวเป็นนางเป็นตัวโหดนะ ใครมีเงินก็จัดการไปนะคะ แต่ว่าเราเป็นสายฟรีเนาะ โอเค ใช้คลิปนี้ในการประกอบการตัดสินใจในการที่จะสุ่มนะคะ ใครอยากสุ่มสุ่มเลยไม่ห้ามนะคะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนระวังจะเค็มเข้าโรงพยาบาลนะคะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีไว้เท่านี้เนาะ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าสุ่มนะแกเกลือจริงๆฉันขอย้ำจริงๆ คือแบบเกลือมาก
ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จุบุจุบุ